แอบขโมยโอนมรดก นอกจากจะติดคุก กฎหมายยังกำหนดให้ถูกกำจัดไม่ได้รับมรดกเลย รู้หรือยัง สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช สมัยพ่อแม่มีชีวิตอยู่นะฮะพี่น้องรักใคร่ถูกกัน หลังจากหมดบุญท่านนะฮะพี่น้องกลายเป็นศัตรู ความสัมพันธ์ในวัยเด็กไม่สำคัญเท่าความสุขสบายในวัยแก่นะฮะเกิดเหตุพิพาททะเลาะกันเยอะในการแย่งชิงมรดกพ่อแม่ตายมือใครยาวสาวได้สาวเอานะในตรงนี้นะฮะในการแบ่งปันทรัพย์มรดก หากกรณีว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นแอบโอนหรือไม่แบ่งพี่น้อง กฎหมายได้กำหนดโทษไว้ทั้งทางคดีแพ่งและคดีอาญา ในเรื่องนี้นะฮะเราต้องมาดูในส่วนของคดีอาญาก่อนนะครับว่าการที่คุณยักย้ายถ่ายเททรัพย์เนี่ยกฎหมายกำหนดให้ลงโทษ ยักย้ายยังไงนะฮะปกติการยักยอกทรัพย์มรดกจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเจ้าของที่ดินถึงแก่ความตายทายาทซึ่งอยากจะโอนที่ดินมาเป็นของตนหรือก็แบ่งปันทายาทคนอื่นเนี่ยจะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลขอเป็นผู้จัดการมรดก ทีนี้เมื่อศาลมีการไต่สวนตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับจะมีอำนาจในการโอนนะฮะเอกสารที่ศาลให้เนี่ยสามารถโอนเป็นชื่อตัวเองโอนให้ทายาทหรือโอนขายโอนให้ลูกให้เต้าได้เลย ตรงนี้จึงนำมาซึ่งการแอบโอนเอาเป็นของตนเองหรือคนอื่นนะครับซึ่งกรณีมีการโอนเป็นของตนเองหรือคนอื่นจะถือว่ามีความผิดอันดับแรกคือผิดในกฎหมายอาญา ซึ่งในกฎหมายอาญากำหนดไว้นะฮะตามมาตรา 354 นะครับว่า ผู้ใดได้รับมอบให้จัดการทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับหรือทรัพย์สินผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยกระทำผิดหน้าที่ของตนด้วยประการใดๆนะครับจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายหรือประโยชน์ในลักษณะเป็นทรัพย์สินของผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะโทษนะฮะเมื่อกี้353 354ถ้าการกระทำตามมาตรา352 353ได้กระทำในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลนะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทก็คือโทษจะหนักขึ้น การที่ผู้จัดการไปยักยอกนี่ก็คือว่าถือว่ามีความผิดอันดับแรกตามกฎหมายอาญาโทษจำคุกนะครับไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท ทีนี้นอกจากมีโทษทางอาญากฎหมายแพ่งนะฮะก็ลงโทษด้วยนะฮะซึ่งกฎหมายแพ่งก็ได้มีการกำหนดไว้นะครับตามมาตรา 1605 ทายาทคนใดยักย้ายถ่ายเทหรือปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนของตนที่จะได้รับหรือมากกว่าโดยรู้อยู่ว่าตนทำให้เสื่อมเสียประโยชน์สิทธิ์แก่ทายาทคนอื่นนะฮะต้องถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกเลยนะแต่ถ้ากรณียักย้ายถ่ายเททรัพย์น้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ทายาทคนนั้นจะต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดกเฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบังนั้น ในเมื่อกฎหมายเขียนอย่างนี้แสดงว่าถ้าคุณมีการโอนเป็นของคุณเองหรือโอนไปให้ทายาทคนอื่นนะฮะ ถ้าจำนวนที่โอนไปนะครับมันมากกว่าส่วนที่คุณจะได้กฎหมายกำหนดว่าคุณจะถูกกำจัดไม่ให้ได้รับมรดกรายนั้นเลย นะฮะนอกจากนี้ติดคุกด้วย ซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูนะครับมีฎีกาอ้างอิงยืนยันนะครับ เป็นฎีกาที่ 1823/2537 นะฮะ ได้กำหนดไปว่าแม้ผู้จัดการมรดกได้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินมรดกเป็นของตนก่อนถูกฟ้องคดีถึง7ปีแล้วก็ตาม ก็เป็นเรื่องดำเนินการในฐานะผู้จัดการมรดกหาใช่การจัดการแบ่งปันทรัพย์มรดกตามที่กฎหมายกำหนดไว้เมื่อไม่ปรากฏว่าหลังจากศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแล้วได้มีการแบ่งมรดกให้แก่ทายาทแต่อย่างใดจึงถือได้ว่าผู้จัดการมรดกได้ครอบครองทรัพย์ทั้งหมดแทนทายาทการจัดการมรดกไม่เสร็จสิ้นนะฮะฟ้องโจทก์จึงไม่ขาดอายุความนะครับและการที่ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ต้องจัดการแบ่งทรัพย์ให้ตามสัดส่วนมรดกทั้งหมดแก่ทายาทเว้นแต่ทายาทจะตกลงยินยอม นะครับให้เจ้ามรดก เป็นทรัพย์มรดกของให้เจ้ามรดกแต่เพียงผู้เดียวนะฮะการที่เจ้ามรดกนะครับมีการไม่ยอมแบ่งทรัพย์มรดกแต่โอนให้แก่บุตรซึ่งต่างทายาทเจ้ามรดกทั้งที่ผู้จัดการมรดกทราบดีว่ายังมีทายาทอื่นพฤติการถือได้ว่าเป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์มรดกมากกว่าส่วนที่ตนจะได้จึงถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกเจ้ามรดกเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1605 วรรคแรก ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้เลยนะฮะซึ่งตามฎีกานี้คือเจ้ามรดกเป็นพ่อใหม่ นะฮะหลังจากแม่ตายก็โอนให้ลูกซึ่งเกิดกับตนเพียงฝ่ายเดียวโดยไม่โอนให้แก่ลูกที่ติดมารดามาศาลจึงบอกว่าการที่คุณตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแล้วโอนให้บุคคลอื่นโดยที่รู้อยู่ว่าคนอื่นยังไม่ได้ตรงนี้ตนเองเนี่ยจะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก นอกจากนี้การที่คนรับนะฮะก็ต้องถือว่าคุณเป็นทายาทและก็ร่วมในการปิดบังทรัพย์มรดก ดังนั้นในฎีกาตรงนี้ถือว่าพ่อและลูกไม่ได้รับมรดกเลยนะฮะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกจะได้มรดกเฉพาะลูกซึ่งติดแม่มา เห็นไหมถ้าตามฎีกาตรงนี้ก็ต้องถือว่าคุณโลภมากลาภหายศาลกำจัดไม่ให้รับมรดกเลยนอกจากนั้นเขาอาจจะฟ้องคดีอาญาให้ติดคุกมาด้วยนะและตรงนี้ศาลฎีกายังวินิจฉัยนะปกติว่าการจัดการมรดกถ้าเสร็จสิ้นแล้วจะต้องฟ้องใน5ปี แต่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่คุณครอบครองโดยยังไม่แบ่งให้ใครเลยถือว่าคุณยังไม่ได้จัดการมรดกจะครอบครองนานเท่าไหร่ทายาทก็มาฟ้องเอาได้ นะฮะไม่ขาดอายุความตรงนี้ถือว่าศาลฎีกา วินิจฉัยมาแล้วนะฮะการที่คุณไม่แบ่งนานเท่าไหร่เขาก็ฟ้องได้นอกจากนั้นคุณจะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกเลย ดังนั้นก็ต้องว่ากันตามเกมนะฮะตามกติกาของกฎหมายการที่คุณได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกคุณก็ต้องแบ่งให้ทายาททุกคนซึ่งมีสิทธิ์จะได้ซึ่งกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1629 นะฮะคุณก็ต้องแบ่งทายาทนะครับตั้งแต่ผู้สืบสันดานบิดามารดาภรรยาและบุตรพี่น้องร่วมบิดามารดาซึ่งมีส่วนเท่าๆกัน นะฮะกรณีเป็นสามีภรรยาก็ได้รับก่อนครึ่งนึงส่วนที่เหลือก็ไปเข้าแถวรับกับทายาทคนอื่นนะต้องแบ่งตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะแบ่งไม่เท่ากันผู้จัดการก็ผิดนะฮะแบ่งเอาคนเดียวผู้จัดการก็ผิดดังนั้นก็ต้องถือว่า มรดกต้องตกแก่ทายาททุกคนเท่าๆกัน นะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ